เก็บ
ออปะออปะ
ไอ
ได้ครับพี่
อุ้ยแต่ skin โคตรกระจอกเลยก้อย
ไม่ออฟเลยเหรอ
เฮ้ยแต่มันเป็นของอาร์มนะ
เฮ้ย
อ๋อขอโทษครับ
มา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 
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ไอ้อา
เออ52มาแล้ว
สวยอ่ะนี่
แต่ว่าอยู่ไอ้โบนั่นแหละไอ้หน้าหีนะ
ไอไปดิ
เฮ้ย
โอ้ย สวยมาก
เฮ้ยคนแย่
เอ้ยอาจจะยังนะ
ทำไมเสียงกูดีเลยเนี่ย
สวยสวยสวย
ไปทางนู้นดีกว่า แพนว่ะ
ไปแล้ว
สวยครับ
ว่ามันตกใจปะ
เฮ้ย
เก็บ
อ๋อปะอ๋อปะ
ไอ
ได้ครับพี่
อุ้ยแต่ skin โคตรกระจอกเลยก้อย
ไม่ออฟเลยเหรอ
เฮ้ยแต่มันเป็นของอาร์มนะ
เฮ้ย
อ๋อขอโทษครับ
มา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 
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ไอ้อา
นึกว่าของมันทำตกไอ้ พี่ขอโทษพี่ขอโทษ ดูดีอยู่
โอ้อาร์มดูดิ
ใส่ไปก่อน
เอา
ไอ้เหี้ยใส่หมด
เกมเกม
ลืมดูว่าของใครพี่โทษทีวะ
อย่าหาจัด
มันดีมันดี
กิน โอ้เป็นกูนะกูเศร้าเลยอ่ะโอ้ออฟกินกากเนี่ย
หนัว
ขอโทษจริง
กูจ็อบว่ะเฮ้ย
ไว้
ไม่พูดดีกว่า
อย่าไอ้อย่า
คือมันมีสองอันนะมันมีสอง
ไม่ต้อง
เก็บไว้
อันนะที่ไม่พูดอ่ะ
อย่าพูดจริงมันมีสองอันมันมีสองอันจริง
มันมี มันมีสองอัน
เก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจ
เก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจ
คันปากที่หมาย
เฮียกูกลัวเลยอ่ะ พูดทำไมเนี่ย
เราจะโดนอันไหนวะมั่วเราจะโดนอันไหนวะ
พูดทำไม
เจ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 
ไอ้เหี้ยยังมันมาเราเลย
เฮ้ยอีโฟ
ศูนย์แตกแล้วแต่สูตรอีกอันหนึ่งยังไม่แตก
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรนั่นอะไรนั่น
คือมันปลุกอะไรไม่ได้หรอกพวกมึงมันกากเกิน
อยู่ดิ อยู่
เราไปยิงมันโป๊ะโป๊ะตายหมด
จริง
GG easy
โคตรง่ายอ่ะ
อ้าว จะเป็นคนแบบนี้หรอ
ทีนี้ก็วันต่อมาเล่นไม่ได้แล้ว โดน report
ไงมันเริ่มก่อนไง เฮ้ยมีใคร มีมิดมีมิก
โอ้ย inside เยอะ inside เยอะ
แล้วสแกนก่อนเดี๋ยวแมวก่อน
อยู่ back site เยอะเลย
เอ้ยอยู่ใกล้ สวยสวยสวย
เฮ้ย
แสดงว่าอยู่นี่
ไป ไปดูซ้าย
ไปดิ
สวยอยู่นี่หมดเลย
สวย
I guess that's it.
เฮ้ยอยาก10 คิวบ้างอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฝีมืออย่างเงี้ยมา toxic ใส่พวกกูไอ้เหี้ย จอกชิบหาย
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
ไอไป
ไอ้
เอา
อ้าว
เอ้ย
เฮ้ยแล้วกูไม่10 คิวอยู่คนเดียวเนี่ย